เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
เบิ้งเบิ้งเนี่ยเบิ้งแน่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาหน่อยเบิ้งฉัน
โนโนเลย
no no นะ
พรุ่งนี้งานอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้นะคะเป็นงาน one way ticket ค่ะ จะเป็นการ
อ๋อเออใช่
ขายของเพื่อที่จะไปทำบุญนะคะ ให้น้องๆค่ะ
ช่วยซื้อของหน่อย
ไม่ช่วยซื้อของมันมีประมูลด้วยเปล่าอ่ะมีประมูลด้วยเปล่าอ่ะ
มาซื้อของของเนสด้วยนะคะ ไม่มีประมูลค่ะ เป็นการซื้อของค่ะ ซื้อของของเนสค่ะ เนสจะเอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาขาย จะเป็นตุ๊กตาเสื้อผ้าผ้าห่มถุงเท้า <laughs> ขนาดนั้นนะขนาดนั้น เป็นพวก เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็จะมาพรุ่งนี้ก็มาอุดหนุนกันนะคะ ไม่ใช่มีแค่เนสเท่านั้นนะคะมี
ให้เดินไปไหนอ่ะมาดูนู้น
One Way Ticket
นู้น
มี
นู้น
เนสไบรท์โซไอซ์ค่ะ แล้วก็อาจจะมีรุ่นพี่อื่นๆด้วยนะคะ ที่มาในพรุ่งนี้ เจอกัน4โมงที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ และใครที่อยากจะรู้รายละเอียดกับการที่จะเข้าไปดูหนังเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ Twitter ของ One Way Ticket นะคะ ว่าซื้ออันนี้ได้บัตรเข้าไปชมหนังสั้นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเนก็จะเข้าไปดูภาพยนตร์ ของ One Way Ticket เหมือนกัน เพื่อนเน็ตเล่นเองเฟมเฟมเฟมมาหน้ากระปอมกระปอม จะไปดูว่าเฟรมจะเล่นหนังเป็นยังไงนะคะ When did you look กันยังเบย
แท็กซี่ว่างมาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว แท็กซี่ว่างมาแล้วค่ะ จอด จอด ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เก๋บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะ อย่า